สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military อีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับแอดมินก็จะมาพูดถึงคลิปที่ทหารยูเครนนะครับสามารถใช้จรวดต่อสู้รถถังแบบ Stugna-P นะครับจัดการเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซียอย่าง KA52 ให้ลงมาคลุกฝุ่นได้อย่างไรนะครับ และจากคลิปที่ได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าเรานี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ KA52 นั้นได้บินอยู่เหนือแนวไม้เพียงเล็กน้อยครับและต่อจากนี้นะครับเราจะได้เห็นทหารยูเครนเล็งอาวุธแบบ Stugna-P นะครับเข้าหาพวกมันและทำการยิงเข้าไปครับโดยเราจะเห็นได้ว่าลูกจรวดนั้นใช้ระยะเวลาในการเดินทางเพียงไม่กี่นาทีนะครับก่อนที่ลูกจรวดจะเข้ากระทบเป้าหมายจนทำให้ KA52 นั้นเกิดการระเบิดขึ้นกลางอากาศและตกลงสู่พื้นดินในที่สุดครับและจากเหตุการณ์นี้ล่ะครับก็ได้มีท่านผู้ชมหลายๆท่านตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดระบบต่างๆของ KA52 นั้นจึงไม่ได้แจ้งเตือนให้นักบินทราบเลยว่าพวกเขานั้นได้ถูกล็อกเป้าครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมแอดมินนั้นคิดว่าในคลิปนี้ทหารยูเครนนะครับพวกเขานั้นได้ใช้ระบบการนำทางลูกจรวดแบบสายตาครับนั่นก็คือนำทางด้วยกล้องทีวีนั่นเองโดยผู้ยิงนะครับจะเป็นผู้ทาบเป้าหมายให้กับลูกจรวดนะครับแล้วหลังจากนั้นลูกจรวดก็จะวิ่งเข้าหาเป้าหมายตามที่ผู้เล็งได้กำหนดไว้ครับและด้วยเหตุนี้เองล่ะครับมันไม่ได้ล็อกเป้าจากความร้อนจึงทำให้ระบบแจ้งเตือนต่างๆของ KA52 ไม่ได้แจ้งเตือนให้นักบินทราบนั่นเองครับและการที่ KA52 นะครับทำการลอยตัวอยู่นิ่งๆแบบนั้นมันก็เลยตกเป็นเป้านิ่งไปเลยนะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับในสนามรบยุคปัจจุบันนี้ถือได้ว่าไม่มีส่วนไหนที่จะปลอดภัยเลยนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีต่างๆของการรบนั้นได้ก้าวหน้าไปอย่างมากเลยทีเดียว เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาทำความรู้จักกับระบบจรวดต่อต้านรถถังแบบ Stugna-P ของยูเครนกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านรถถังแบบ Stugna-P เข้าประจำการในกองทัพยูเครนในปีค.ศ. 2011 นะครับมีใช้งานอยู่ราวๆประมาณ100ระบบส่วนลูกจรวดนั้นคาดว่าจะมีจำนวนมากเลยทีเดียวพวกมันนั้นจัดได้ว่าเป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังชั้นยอดของยูเครนมีความสามารถชนิดยิงแล้วลืมหรือสามารถนำทางเข้าหาเป้าหมายได้ด้วยตนเองซึ่งมีระยะยิงตั้งแต่100ถึง 5,500 เมตรในเวลากลางวันและ100ถึง300 เมตรในเวลากลางคืนครับส่วนลูกจรวดนั้นก็มีให้เลือกใช้งานกันอย่างมากมายซึ่งมีอยู่ด้วยกัน4แบบนั่นเองแต่วันนี้แอดมินก็จะมาขอพูดถึงแบบเดียวนะครับนั่นก็คือขนาด152มิลลิเมตรครับ สำหรับลูกจรวดแบบ RK-2M-K ขนาด 152 มิลลิเมตรที่บรรจุอยู่ในท่อยิงนั้นมีน้ำหนักประมาณ 37 กิโลกรัม แต่ถ้าเต็มระบบก็คือรวมขาตั้ง ระบบควบคุมการยิง และแล็ปท็อปแล้วจะมีน้ำหนักราวๆ 104 กิโลกรัมครับ หัวรบชนิดนี้จะเป็นแบบแทนเดมระเบิดแรงสูง สามารถเจาะเกราะปฏิกิริยา ERA ได้อย่างสบาย หลังจากกระเทาะเกราะชั้นแรกออกไปแล้ว พวกมันสามารถเจาะเกราะเหล็กกล้าเข้าไปได้อีกไม่น้อยกว่า 1,100 มิลลิเมตรเลยทีเดียว เรียกได้ว่าต่อให้จะเป็นรถถังหรืออะไรก็ตาม จรวดชนิดนี้ก็สามารถทำลายได้อย่างไม่ยากเย็นครับ ส่วนความเร็วในการเดินทางของลูกจรวดนั้น ก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีถึง 25 วินาที ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับระยะยิงของเป้าหมายครับสำหรับระบบการเล็งของอาวุธชนิดนี้ พวกมันมีกล้องถ่ายภาพความร้อนพร้อมชุดนำทางโทรทัศน์ กลไกควบคุมจะอยู่ในแล็ปท็อปที่มีจอยสติ๊กช่วยให้ผู้ยิงสามารถนำทางขีปนาวุธไปได้ด้วยตนเอง หรือสามารถใช้โหมดยิงแล้วลืมได้ ข้อดีก็คือผู้ยิงสามารถต่อสายเครื่องยิงเข้ากับแล็ปท็อปของตนเอง และอยู่ห่างจากเครื่องยิงได้ไกลถึง 164 ฟุตเลยทีเดียว ทำให้โอกาสในการอยู่รอดของพลยิงนั้นสูงมากเลยทีเดียวครับ ยังก็เล่นเกมอยู่ในบ้านก็ไม่ปาน และนี่ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานคร่าวๆของจรวดต่อต้านรถถัง Stugna-P ของยูเครนนะครับ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเพื่อนๆในช่องของเราได้นะครับ และเมื่อเราดูภาพรวมๆของจรวดต่อต้านรถถังของยูเครนรุ่นนี้แล้ว พวกมันนั้นจะได้ว่าเป็นระบบอาวุธที่มีความสารพัดประโยชน์จริงๆครับ ไม่ว่าจะยิงรถถัง ยานหุ้มเกราะ บังเกอร์ หรือแม้กระทั่งอากาศยาน พวกมันก็สามารถทำลายลงได้อย่างไม่ยากเย็นครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูประสิทธิภาพของเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ KA-52 ของรัสเซียกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า KA-52 นั้นมันเป็นการพัฒนาเพิ่มเติมสำหรับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซียนะครับ พวกมันเป็นฮอโจมตีรุ่น 2 ที่นั่ง ซึ่งมีแบบแผนมาจากเฮลิคอปเตอร์แบบ KA-50 ครับฮอรุ่นนี้เข้าประจำการในกองทัพรัสเซียในปีพ.ศ. 2551 ใช้เครื่องยนต์ 2 เครื่องยนต์นะครับให้กำลังเครื่องยนต์ละ 4,400 แรงม้า และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากถึง 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินที่ 520 กิโลเมตรครับ KA-52 ถือเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่บินเร็วและมีความคล่องแคล่วว่องไวมากที่สุดในโลก เนื่องจากว่าพวกมันมีโรเตอร์หลัก 2 ชุด ที่ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้อย่างไม่น่าเชื่อ เกราะของ KA-52 ที่หุ้มห้องนักบินและเครื่องยนต์ สามารถทนทานการโจมตีจากกระสุนขนาด 23 มิลลิเมตรได้ นอกจากนี้เก้าอี้นักบินสามารถดีดตัวออกมาจากเครื่องได้ หากว่าเกิดความผิดพลาด หรือโดนอาวุธจนไม่สามารถบินต่อไปได้ครับส่วนทางด้านระบบอาวุธนั้นพวกมันติดตั้งปืนใหญ่อากาศขนาด 30 มิลลิเมตร รวมถึงขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่สามารถโหลดได้สูงสุดมากถึง 12 ลูก นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุก จรวดอากาศสู่อากาศแบบอิกลาวีเพื่อต่อต้านอากาศยานของข้าศึกได้อีกด้วยครับส่วนทางด้านความทันสมัยนั้น KA52 ติดตั้งระบบจัดการสนามรบแบบใหม่ล่าสุดระบบนี้มีความสามารถในการแลกเปลี่ยนข้อมูลเชื่อมต่อสื่อสารกับเฮลิคอปเตอร์ลำอื่นในฝูงได้รวมทั้งยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากแหล่งภายนอกทั้งนี้พวกมันมักถูกใช้ในงานภารกิจบินลาดตระเวนทางอากาศโจมตียานเกราะหรือกลุ่มทหารราบของฝ่ายตรงข้ามรวมไปถึงภารกิจตรวจจับและชี้เป้าหมายในส่วนหน้าเพื่อประสานงานการโจมตีกับเครื่องบินขับไล่ของทางฝั่งรัสเซียอีกด้วยครับและในช่วงสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมแอดมินก็จะขอพูดถึงสถานการณ์ในหมู่บ้านบูชากันนะครับซึ่งก็ได้มีรายงานว่ารัสเซียนั้นได้ก่ออาชญากรรมสงครามโดยการสังหารประชาชนในหมู่บ้านแห่งนี้จากรายงานของทางฝั่งยูเครนและจากสื่อทางฝั่งตะวันตกนั้นได้ชี้แจงว่ามีผู้เสียชีวิต รวมๆแล้วมากกว่า300คนนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นจำนวนที่มากเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามทางรัสเซียนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้โดยให้เหตุผลว่าทางฝั่งยูเครนนั้นสร้างภาพใส่ร้ายพวกตนครับทั้งนี้เราก็คงต้องรอการตรวจสอบจากสหประชาชาตินะครับว่ารัสเซียนั้นได้ก่ออาชญากรรมสงครามขึ้นจริงหรือไม่ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากๆนะครับอย่างไรก็ตามแอดมินนั้นก็ขอภาวนาให้สงครามครั้งนี้นะครับจบลงโดยเร็วเพื่อที่ทุกฝ่ายนั้นเราจะได้มีสันติภาพร่วมกันอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็คงต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ